ซงเฮเคียวกับเรื่องราวน่าสนใจของเธอนอกจากความสวย ตอนแรกเกิดแทบไม่รอดชีวิต เพราะตอนแรกเกิดนั้นเธอมีอาการป่วยไม่ทราบสาเหตุ แพทย์คิดว่าเธออาจจะมีโอกาสรอดชีวิตน้อยมาก แต่ต่อมาเธอก็ฟื้นตัวจากอาการไข้และหายเป็นปกติ ทำให้พ่อกับแม่ของเธอไปจดทะเบียนเกิดบุตรในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งในความจริงแล้วเธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยเธอเกิดที่แทกู ประเทศเกาหลีใต้ เนื่องจากพ่อแม่ของเธอแยกทางกัน และเธออยู่กับแม่เลยย้ายไปอยู่ที่กรุงโซล เธอได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนประถมศึกษาแดโดโซน และเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เธอมีความสามารถทางด้านกีฬา กีฬาสเก็ตน้ำแข็ง ซึ่งเป็นกีฬาแข่งขันโดยการแสดง การหมุน กระโดด การทำสเต็ปเท้า ภายหลังเธอขอลาออก บุคลิกส่วนตัวในวัยเด็กเป็นคนขี้อายและชอบเก็บตัว ซงเฮเคียวจบการศึกษาชั้นมัธยมจากโรงเรียนมัธยมหญิงล้วนอึนกวาง และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาภาพยนตร์จากมหาวิทยาลัยเซจอง จัดเป็นมหาลัยดีเด่นของเกาหลีใต้ สมัยเรียน นอกจากจะเคยเป็นนักสเก็ตลีลาหรือนักสเก็ตน้ำแข็ง ซงเฮเคียวยังสามารถเล่นเปียโน ชอบการสะสมน้ำหอมและเป็นคนที่รักสุนัขมากๆ และเธอยังมีงานการเขียนหนังสือที่บอกเล่าประวัติความเป็นมาของเธอเองด้วย เธอได้ไปเข้าร่วมประกวด Modern Talent Management Contest และได้รับรางวัลชนะเลิศ ทำให้เริ่มเข้าวงการบันเทิงโดยเริ่มจากเป็นนางแบบให้กับบริษัท เอส เค Group ที่ผลิตเครื่องแบบนักเรียน และได้โอกาสบทเล็กๆ ในละครโทรทัศน์เกาหลีเรื่องแรกคือ รักแรกสุดหัวใจ รักสุดท้ายมิอาจลืม จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้แสดงละครโรแมนติกดราม่าเรื่อง รักนี้ชั่วนิรันดร์ Autumn in My Heart ออกอากาศทางช่อง เค บี เอส แสดงนำร่วมกับซง ซึงฮอน และวอนบิน ได้รับกระแสตอบรับที่ดี และประสบความสำเร็จอย่างมาก ทำให้ซงเฮเคียว มีชื่อเสียงทั้งในเกาหลีและทั่วเอเชีย จากการแสดงจากละคร รักนี้ชั่วนิรันดร์ Autumn in My Heart และทำให้เธอได้รับรางวัล เค บี เอ สดดราม่าอวอร์ดในสาขาขวัญใจช่างภาพและนักแสดงหญิงยอดนิยม อีกทั้งยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแพ็กซังอาร์ตอวอร์ด ในสาขานักแสดงหญิงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมด้วยจากนั้นเธอก็มีผลงานออกมาให้ได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆ และโด่งดังเป็นพลุแตกอีกครั้งในเรื่อง สะดุดรักที่พักใจฟูลเฮาส์ ประกบคู่กับพระเอกเรน ประสบความสำเร็จทางเรตติ้งโดยได้รับความนิยมในเกาหลีและโซนอันดับหนึ่ง